เนี่ยห้องเราหกทับหนึ่ง ใครๆก็บอกว่าห้องเราอะอ่านหนังสือเยอะเรียนเยอะ มันก็จริงแหละ แต่ดูนี่ดิ พวกเราอะเล่นกันมากกว่าเรียนซะอีก เวลาว่างต้องเปิดดนตรีสด นอน แล้วก็นอน แต่พอต้องจริงจัง พวกเราก็จริงจังเหมือนกันนะ จริงจังแบบเนี้ย
อ่า มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ มันเป็นอย่างนี้เลย
อย่างนี้นี่เอง
เธอได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ ดังมาจากที่ใดได้ยินหรือเปล่า ฟังออกไหมว่าเสียงอะไร จากที่ไหนใกล้ๆเสียงดังหรือเปล่า คงเป็นเสียงข้างใน
ให้ตองปิดดิ
หัวใจที่สั่นไหวทุกคราว เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้นของหัวใจ ทุกๆครั้งที่เรานั้นใกล้ เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ
อินเดีย
มันเป็นความสุขของหัวใจ
ปั๊บ พิมพ์ว่า
เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ
คงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินอะไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจ